ไม่กล้า
เอาไหม ไม่กล้า
อยากได้แต่ไม่กล้า
อยากได้แต่ไม่กล้าเพราะว่าอะไรเพราะอะไรถึงไม่กล้า
เพราะเขาเป็นเพื่อนกันน่ะ
จรรยาบรรณเหรอ
ใช่เกรงใจ
ใช้จรรยาบรรณ
เกรงใจ เดี๋ยวเขามีอะไรเอาแบบสมมติว่าแฟนเรา
เอาในเมื่อมันเป็นเพื่อนกันมันยังไม่
ยังไม่แคร์กันเลย
แคร์กันเลยเราจะไปแคร์อะไรเราไม่ได้เป็นเพื่อนมันหน่อย
ไม่ถ้าเกิดแฟนที่เราเลิกไปใช่ป่ะแบบว่าไปเมาเรื่องไม่ดีไม่ดีของเราให้เพื่อนฟังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือไม่เอาดีกว่าแล้วของจูน
ไม่อะเด็ดขาดเลยไม่มีทาง
ไม่เอาเลยเหรอแฟนเพื่อนไม่มีทางเอา
ไม่มีทาง ไม่เพื่อนแฟนก็ไม่เอา
เพื่อนแฟนก็ไม่เอา
ไม่เอา
อ๋อ
เป็นกฎของหนู
เป็นกฎแล้วของเราอ่ะ
ก็ได้นะ
ได้ใช่ไหม
แล้วถ้ายิ่งแฟนเก่าทำไม่ดีกับเราเนี่ยยิ่งต้องแก้แค้นต้องเอาคืน
ต้องเอาคืน
ใช่
โดยการไปกับเพื่อนมัน
ไปคบกับเพื่อนเขา
โอ้เจ็บนะเนี่ยอย่างเงี้ยแรงนี่นา
ก็ได้
ได้
ค่ะได้
เพราะว่า
เพราะคิดว่า ถ้ามีเพื่อนของ
เอาเว้ย
แฟนเข้ามาจีบเนี้ยก็ต้องคิดว่าเราก็ต้องมีดีที่เขาต้องการนะคะ
คือจริงๆส่วนหนึ่งเนี่ยเคยอ่านหนังสือจิตวิทยาเนี่ยเขาบอกว่าเวลาที่เรามีแฟน เราจะรู้สึกสนิทกับแฟนถูกไหมสนิทใจ แล้วเราก็จะสนิทใจกับเพื่อนของแฟนด้วยเพราะเราก็จะสนิทกันมาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้สึกว่าเราต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่อะไรมากมายไงมันก็เลยแบบปึ๊กปึ๊กคลิกไปคลิกมา มีคำถามจากทางบ้านครับ เพราะว่าไหนๆรายการเราก็ขึ้นเลทชอชิง เฉพาะเจาะจงนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับเด็กๆอายุ13ที่แอบพ่อมาเปิดดูเนี่ยนะครับอันตรายมากนะเพราะดูแล้วจะติด <laughs> มีคนถามมานะครับบอกว่าสาวๆเนี่ยเวลาที่จะยอมมีเซ็กครั้งแรก กับผู้ชายเนี่ย ด้วยเพราะเหตุผลอะไร เพราะอะไรฉันจึงยอม นี่นาก่อนมานี่นา เพราะอะไร มีให้เลือกมีให้เลือก
อือฮึ
หนึ่งบรรยากาศ
ค่ะ
แต่ถ้าจะมีมากกว่านั้นเหตุผลมากกว่านั้นก็ได้บรรยากาศสองคนนี้มันสเปค สาม เหงาและเมา
หมายถึงว่าเซ็กครั้งแรกใช่ไหมคะ
ถูกทั้งสามข้อ
โดยรวมเหรอคะ
โดยรวมคือไม่ได้เซ็กครั้งแรกหมายถึง virgin ของเรานะ
Virgin โอเค
ไม่ใช่ virgin ไม่ใช่ virgin อย่างสมมติว่าพรุ่งนี้มีผู้ชายมาจีบ
อ่าฮะ
แล้วก็คุยกันไปสักประมาณเดือน2เดือน
อ๋อ โอเค
เราจะไปเราวันนี้แหละวันเผด็จศึก
อืม อยากลองค่ะ
อยากลอง พูดเหมือนรองเท้าเลยเนี่ยอยากลองอ๋ออยากรู้
อยากลองดูว่ามันแซ่บไหม
อ๋อเขาเมาส์กันไหมผู้หญิงอ่ะ
เมา